ขณะนี้ทางโรงเรียนจะเริ่มโครงการทุนแลกเปลี่ยนต่างประเทศในชื่อ นักเรียนทำดีที่พึงประจักษ์ โดยจะมีการจัดลำดับเพื่อค้นหานักเรียนที่เหมาะสม ตามความดีที่นักเรียนได้ทำ มาร่วมทำความดีกันเยอะๆนะครับ
อุ้ยส้มดูดิพี่ได้ไปต่างประเทศด้วยอ่ะ
เอามั่งดีปะ
ไหวเหรอดูดิคนสอบเยอะมากนะ
ก็ต้องลองดูหรือเปล่า
ส้มจะไหวเหรอ
ว่าแต่ทำอะไรดี
ก็ทำความดีไง
ไม่ใช่ดิหมายถึงทางลัดอะ
อะไรอ่ะ
แบบไม่เคยเห็นพวกที่แม่งแบบสร้างภาพหรอ
ไม่ได้ดิส้มมันไม่ดีนะ อ้าว
คนลงก็ตั้งเยอะจะทำไงดีวะ อ๋อ รู้ละ ครูคะหนูช่วยไหมคะ
ได้เลยลูก เดี๋ยวคุณครูขอลูกเอาไปไว้ที่ห้อง5/3หน่อยนะคะ
5/3
5/3ได้ไหมคะลูกได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอช่วยไปเขียนเลขประจำตัวซะหน่อยเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มคะแนนให้ลูก
ได้ค่ะ
ค่ะวางที่โต๊ะครูเลยนะคะ
อะไรวะ ครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูไปเจอกระเป๋าตังค์มาค่ะ
หนูเจอที่ไหนคะ
หน้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวครูขอดูข้างในหน่อยนะคะ
แต่ข้างในหนูรีเช็คแล้วนะคะว่าไม่มีตังค์เหลือสักบาทเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ส้ม เรารู้สิ่งที่ส้มทำทั้งหมดแล้วนะทำอย่างนี้ทำไม เราทำอะไรให้อีกทำไมถึงไม่รู้ตัวสิ่งที่ส้มทำอ่ะมันไม่
ไม่เข้าใจแค่ความดีมันจะอะไรนักหนา
มันไม่ได้
ไม่พอใจมากก็ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
ส้มกลับมาส้ม
เฮ้ย พี่เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไปตามครูไปตามครูเฮ้ยไม่ต้องพี่ไปเอง
เคนโดเคนโดเคนโดเป็นไงบ้าง เคนโดเคนโดเป็นไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหม
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เราขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะมันเดินชนเคนโดตกบันไดดูดิ หัวแตกเลยอ่ะ
ฮะส้มมาเหรอ
แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปคุยกับส้มให้แล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวก็หายไว้เรามาเยี่ยมบ่อยๆมีอะไรก็เรียกได้นะ พักผ่อนพักผ่อน
ขอเชิญนางสาวจันเพ็ญ ดวงตาล นักเรียนที่ได้ความดีอันดับหนึ่งขึ้นมารับเกียรติบัตรได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนี้ขอบคุณทุกคนมาก
ใช่เหรอวะ แน่ใจเหรอ
ใครเป็นคนเปิด ถามว่าใครเป็นคนเปิด หยุดถ่ายนี่นะใครบอกหยุดถ่ายหยุด หยุด หยุดถ่ายห้ามถ่ายดิวะ ใครเป็นคนเปิด ป้า มึงใช่ไหมเป็นคนทำอ่ะ
เราไม่ได้ทำ
ถ้าแกไม่ทำใครจะทำ
เราจะไปรู้ไหมไม่ใช่เขาทำ
มันอะไรตั้งแต่ที่ถ่าย เราไม่ได้ทำอะ แล้วดีกว่าไม่ได้เลยเหรอ ทำไมทำอย่างนี้วะแล้วทุกคนจะมองเรายังไงไอ้ป้า